วันนี้ก็มาฝนตก มาหาเก็บเห็ดนะคะ วันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่เลย เห็ดปลวกนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเช้านี้ฝนตกมันก็เลยโดนฝนนะคะ มันก็พอมีอยู่นะคะ
ฝนตกด้วยเวิด
แม่นเอามาเก็บเห็ดกันค่ะพี่น้องเห็ดปวกปวกยังแหน่เขาเอิ้นปวกยังอ่ะเขาเรียกว่าปวกจิกนะคะ นี่ก็จะได้มอตมาหอดได้ซ้ำหนีหนึ่งเตรียมอุปกรณ์มาพร้อม มันคือเหี่ยว มีมีด มันโดนฝนมันแฉะเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยเมื่อวานไปเห็นที่ตลาดเขาขาย นี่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 นะคะนี่ เห็ดปวกจิกใช่ไหมจ๊ะนะคะนี่ อันนี้ก็บานละ เห็ดปลวกจิก วันนี้ตั้งใจมากๆ ฝนตกก็ไม่หวั่นไหว ก็จะมาเก็บเห็ดปลวก ปลวกนั่นดูดูมันโดนฝนค่ะ มันโดนฝนค่ะพี่น้องคะ มันโดนฝนเห็นไหม นี่ต้องสายตาดีมากๆเลย เห็นไหมคะ แม่นี่ถือฝนเปื่อยเบิดเลยนะคะ เมื่อเช้าก็ได้ซุปเห็ดปลวกจากน้องอ้อ อู้อู้อู้นี่ มันก็สิยุงนี่ เล็กๆ เราไปล้างเอานะคะ เทคนิคการล้างคือ อะไรนะ ล้างน้ำเกลือ เอาน้ำเกลือใส่น้ำเปล่าแช่ก่อนนะคะ มันจะทำให้ขี้ดินหรือขี้โคลนนะคะ เปื่อยออกนะคะ กินยากขนาดนี้คนก็ยังกินเนาะ มันแซ่บเนาะ ฤดูกาลปีละหนึ่งครั้ง มีบอกวันทั้งคุณ นี่นะคะ พาวันนี้มากับให้น้องพามาและก็น้าพามา เพราะว่าอยากมาเก็บมากๆ เห็ดปลวกจ้ะพี่น้อง อุ๊ย อันนี้ อันนี้อยู่ใต้ไม้ โอ้ พอแล้ว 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 นั่น ดึงเอา นะคะ มีดก็มีนะ แต่วันนี้ดินนิ่ม เพราะว่าโดนฝนก็ทำได้อยู่ อุ๊ย คุณน่ะ เห็นว่ามันถือฝนเสียดายให้ โอ้ย มันนั่นเลย มันอวบน้ำฝน แม่นเสียดายให้เนาะ คุณน่ะ อวบน้ำฝน ถึกน้ำฝน แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปล้าง มันก็เปื่อยหมดเลย นี่นะคะ ว้าว ก็เข้าป่า อุ๊ย นี่อีกหมู่หนึ่ง โอ้ ว้าว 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 คุณน่ะ ถือฝนเปื่อยหมดเลย โอ้ยเนาะพี่น้อง มา มาหาเก็บเห็ด วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ อุ้ยนู่น เห็ดปลวก เห็ดปลวก เห็ดปลวกจิกนะคะ ไม่รู้ มัน คนก็พากันเอิ้นจะวางใดนะคะ นี่ ได้แล้ว อันนี้ก็โดนน้ำไป อุ้ย น้อยๆแน่ๆก็เอาเด้อ เพราะเราขามขึ้นไปมันก็บานละ แม่นอีหลีขามขึ้นไปมันก็บานไหม โอ้ โอ้โห มันต้องดูบังบท มันจะบังบังบัง นะครับอ่ะหาอีกบังกันหน้า มีบ่ มีบ่ โอเค ได้ตอนนี้ยังได้ไม่เยอะเลย เพราะเพิ่งเริ่มมา แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู บ๊ายบาย